สวัสดีครับผมจะมาเล่นวันเอ้ย Blockman Go คืออะไรรู้ไหมใครจำได้คือนี่ อันนี้ ก็ยังมีแบบหนึ่งด้วย คืออันนี้ อ่ะผมจะมาเล่นอันแรกกัน
เนียนอะโคตรเนียน
ดาบของเขาของจริงอย่างสวยเดี๋ยวมาดูดาบพี่นนท์
คนนะ
ดาบของเขาของจริงอย่างสวยเดี๋ยวมาดูดาบพี่นนท์กันครับผม
อะไรอะ ทุกท่าน มา พุดเตียง พุดเตียงอันแรกก่อนนะครับ คุณจะโหลดโหลดในที่เพียงสโตร์เลย ใครอยากรู้ มาสอนเล่น ด้วย เออ เข้ามาได้ไงวะ นี่นี่ ดูท่าผม ใช่ นี่ เชิญใครก็ได้นะครับถ้ามีคนมาเชิญ ไม่มีเชิญก็เลย คือต้องพูดต้องใจใหญ่แล้วมันก็เตือนตาม โอ๊ย เออโอเคไหมคุณอยู่ได้อยู่สีสีเหลืองเอาเพื่อน ต้องให้แม่งเลยกู สองไปทางสิบสอง โอเคนะผมกำลังเล่นอยู่ อ้าวสีแดงฆ่าสีฟ้า เอ้ยไม่ใช่ไอ้เขียว ไอ้ตรงนี้ ว้าย อ้ากูไปแล้วอ้า อ้า ไม่ ไอ้ ตาย นี่นี่ฆ่ากูเมื่อกี้มึงฆ่ากู นี่ อืมอืมอืม รำคาญ เด็กเวร รำคาญเด็กเวร นี่ไงเด็ก โอ้ย ไอ้เหี้ย
จิ ผู้ใช้ปราณตะวันคนแรก ปลอกดาบเป็นสีดำ ด้ามจับพันด้วยริบบิ้นสีทอง รองดาบสีดำทองเป็นลายดั้งเดิมของดาบซามูไร
โอ้ย
ดูสวยงามและน่าเกรงขาม ส่วนตัวดาบเป็น รีวิวพร็อพ
โอเคนะ โอเคนะครับผมจะมาได้ตีสูงอ้าว ใครวะ ผมจะมา
พี่นนท์ฮานาเอะ
จุ๊บนี่หล่อไหมทุกคนผมเหลือคนเดียวเลย ว้าว เฮ้ย ตาย
ฮะ อิโนสุเกะ
ไม่ มา ตุกโจกูต้องกันหมด